สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าเคสหนึ่งจากจะเล่าสู่พวกเราฟังค่ะ พี่เก่งขอใช้ชื่อหัวข้อว่านักบัญชีไม่ใช่ซุปเปอร์แมนทำแทนไม่ได้ เคสนี้ก็เป็นเคสของลูกค้าทำบัญชีของพี่เก่งท่านหนึ่งค่ะ ก็มีการติดต่อเข้ามานะคะ แล้วก็นัดพี่เก่งให้ไปคุยกับลูกค้าที่หน้างาน เดี๋ยวพี่เก่งขอเล่า background บริษัทนี้ให้ฟังนิดนึงนะคะบริษัทนี้นะคะจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อตอนเดือนเก้าปีหกหกนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริษัทไทยนะคะ ซึ่งมีผู้ถือหุ้นไทย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนจีนนะคะ ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทนี้ค่ะ คนไทยที่ถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น Nominee นะคะ ไม่ได้มีตัวตนที่มาทำธุรกิจจริงๆนะคะ ส่วนกรรมการบริษัทก็เป็นคนจีนนะคะ แล้วก็มีคนจีนที่เดินทางมาเป็นตัวแทนในการบริหารงานอีก สองสาม คนค่ะบริษัทนี้ค่ะก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของขายตู้อเนกประสงค์เป็นการนำเข้าสินค้ามาจากจีนแล้วก็มาขายในเมืองไทยโดยผ่านช่องทางของ TikTok บริษัทนี้เปิดเมื่อตอนเดือนเก้าปีหกหกนะคะ ในช่วงนั้นก็มีการทำเกี่ยวกับเรื่องของหาสถานที่นะคะ มีการเช่าสถานที่ มีการเช่าตึก มีการเรื่องของจ้างพนักงานมาเพื่อประสานงาน แล้วก็เริ่มมีการค้าขายนะคะ เริ่มมีการขายของใน TikTok ช่วงเดือนสิบเอ็ด แล้วก็เดือนสิบสอง จนถึงปัจจุบันที่ผ่านมานะคะทีนี้เคสนี้ค่ะ ลูกค้าได้มีการเชิญพี่เก่งเข้าไปพูดคุยนะคะ เก่งพอได้มีการพูดคุยกับลูกค้านะคะ แล้วก็พาน้องบัญชีเข้าไปสองคนเพื่อจะได้ช่วยกันดูเอกสาร แล้วก็ให้น้องได้มีการฟังข้อมูลเพื่อจะเอามาทำบัญชีต่อนะคะ ลูกค้าท่านนี้ค่ะ ได้มีการเชิญคนจีนสองคนที่เป็นคนทำงานนะคะ มานั่งฟังด้วย ซึ่งเขาก็เป็นตัวแทนของกรรมการของฝั่งคนจีนด้วยค่ะ พี่เก่งนั่งคุยกับลูกค้าบริษัทนี้นะคะ เกือบเกือบสามชั่วโมง แล้วก็มีการ consult กันไปหลายเรื่องนะคะ เดี๋ยวพี่เก่งขอสรุปให้พวกเราฟังดังนี้นะคะประเด็นแรกนะคะพี่เก่งเข้าไปพี่เก่งก็ขอดูเอกสารเรื่องของเอกสารชุดจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนะคะ บริษัทนี้นะคะจดทะเบียนจัดตั้งโดยที่ทุนจดทะเบียนสี่ล้านบาท แล้วก็พอไปดูที่บจห้านะคะ ผู้ถือหุ้นเป็นใครบ้างแล้วก็ถือหุ้นเป็นคนละเท่าไหร่ก็ปรากฏว่าตัวทุนจดทะเบียนนะคะมีการเรียกชำระทุนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ของเขานะคะเป็น สี่หมื่น หุ้นแล้วก็หุ้นละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ระบุไว้ว่าหุ้นแต่ละคนนะคะชำระที่หนึ่งร้อยบาทครบถ้วนแล้วนะคะนั่นหมายความว่าเงิน สี่ล้านบาทจะต้องมีการโอนเข้ามาในบัญชีที่เป็นชื่อบริษัทแล้วนะคะ พี่เก่งก็ถามลูกค้าว่ามีการเอาเงินเข้ามาหรือยังนะคะ สรุปว่าคือยังไม่มีเงินเข้ามาเลย แล้วก็เงินทั้งหมดนะคะ ก็ไม่มีใครทราบว่าจะต้องมีการชำระทุนจดทะเบียนด้วยนะคะ ลูกค้าก็เพิ่งจะทราบประเด็นนี้ พี่เก่งเลยแนะนำว่าในเคสแบบนี้ค่ะ ทางนักบัญชีเองจะต้องบันทึกบัญชีตามเอกสารนะคะ ถ้าบจห้าหรือว่าหนังสือรับรองระบุไว้ว่าตัวผู้ถือหุ้นมีการชำระทุนที่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเราจะต้องบันทึกบัญชีชำระทุนเข้ามาที่ สี่ล้านบาท แล้วก็อีกบัญชีหนึ่งก็รับเข้ามาจะเป็นเงินสดนะคะ เดบิตเงินสดเข้ามา แล้วก็เครดิตทุนนะคะ ที่ สี่ล้านบาทเต็ม แล้วก็เงินสดตรงนี้ค่ะ ก็เสมือนว่าไม่มีการเข้ามาในบริษัท ก็จะต้องถือว่ากรรมการถือเงินตรงนี้ไว้นะคะ ก็จะมีการล้างบัญชีเงินสดไปเข้าที่บัญชีลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการ เสมือนว่ากรรมการค่ะได้ถือเงินก้อนนี้ไว้นะคะ พี่เก่งก็ได้มีการอธิบายลูกค้าว่า บัญชีนี้มันจะค่อยๆลดลงเนื่องจากว่าจะมีการหักกลบลบกันด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะเนื่องจากลูกค้าให้ข้อมูลว่ากรรมการทางฝั่งที่เมืองจีนนะคะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทางฝั่งเมืองไทยให้ทั้งหมดนะคะทีนี้ประเด็นนี้เองลูกค้าก็มีความกังวลมากๆค่ะว่าทำไมจะต้องตั้งกรรมการเป็นลูกหนี้นะคะเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันจะต้องมีการชำระทุนตามเอกสารที่ระบุไว้แล้วนะคะประเด็นที่สองค่ะประเด็นเรื่องของค่าเช่าบริษัทนี้ได้มีการไปเช่าตึกนะคะอาคารพาณิชย์สองห้องห้าชั้นนะคะในมูลค่าค่าเช่าที่เดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโดยเช่ากับบุคคลธรรมดาค่ะแล้วก็เป็นการทำสัญญาเช่าระหว่างบุคคลกับบุคคลนะคะโดยที่เขาก็หา Nominee มาทำสัญญาเช่าแล้วก็ในเรื่องของรายจ่ายที่จ่ายค่าเช่าทุกเดือนค่ะก็เป็นบริษัทแม่เป็นคนจ่ายให้นะคะซึ่ง transaction ทั้งหมดนะคะในฝั่งเมืองไทยจะไม่ค่อยมีเรื่องของตัวการจ่ายนะคะทุกอย่างจ่ายมาจากทางประเทศจีนทั้งหมดทีนี้ค่ะพี่เก่งก็ได้มีการแนะนำในเคสนี้ว่าตัวสัญญาเช่านะคะควรจะต้องทำสัญญาเช่าระหว่างบริษัทกับบุคคลที่เป็นเจ้าของที่นะคะลองพูดคุยกันดูว่าสามารถเปลี่ยนสัญญาเช่าได้ไหมถ้าเปลี่ยนได้ก็จะได้เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้อย่างถูกต้องนะคะก็ต้องลองปรึกษาทางเจ้าของตึกดูนะคะว่าเขายอมให้เราหักค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคะเคสนี้จะได้เป็นหลักฐานในการที่จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายค่าเช่าของบริษัทเราได้อย่างถูกต้องนะคะต่อไปค่ะประเด็นที่สามนะคะเรื่องของเงินเดือนพนักงานค่ะบริษัทนี้ค่ะมีการจ้างพนักงานตั้งแต่เดือนเก้าเดือนสิบนะคะก็ทยอยรับพนักงานเข้ามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะคะมีพนักงานทั้งหมดยี่สิบสองคนนะคะแล้วก็ทั้งยี่สิบสองคนก็ยังไม่มีใครขึ้นประกันสังคมเลยค่ะซึ่งบริษัทเองก็ไม่ทราบว่าจะต้องมีการขึ้นทะเบียนประกันสังคมให้กับลูกจ้างด้วยเคสนี้พี่เก่งก็เลยให้คำแนะนำไปว่าในช่วงที่ตั้งแต่เดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะก็ต้องให้มีการทำเป็นหักค่าใช้จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำส่งสรรพากรค่ะเสมือนว่าเรามีการจ้างบุคคลภายนอกหรือว่าจ้างเป็นเอาท์ซอร์สนะคะในการทำงานให้เราส่วนพอเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะให้รีบเข้าประกันสังคมนะคะเพื่อให้ทุกคนมีเรื่องของสวัสดิการคุ้มครองแล้วก็ให้ถูกตามกฎหมายแรงงานด้วยนะคะซึ่งเคสนี้ลูกค้าก็รับทราบแล้วก็เดี๋ยวจะปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะต่อไปค่ะประเด็นที่สี่ค่ะในเรื่องของตัวสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะคะได้มีการนำเข้าของเข้ามานะคะเพื่อจะขายใน TikTok นะคะตั้งแต่ช่วงเดือนสิบแล้วนะคะโดยการซื้อของเข้ามาจากประเทศจีนนะคะก็มีการจ้างทางชิปปิ้งในการนำของเข้ามาค่ะแต่ว่าตัวลูกค้าเองไม่ทราบเลยค่ะว่าเอกสารการนำเข้าอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็ตัวเรื่องของค่าใช้จ่ายชิปปิ้งเรื่องของอากรขาเข้าหรือว่าการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มที่ศุลกากรนะคะไม่มีใครทราบเลยว่าเอกสารอยู่ที่ไหนพี่เก่งก็เลยแนะนำให้ลูกค้านะคะหาเอกสารตรงนี้นะคะลูกค้าก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าอยู่ที่บริษัทแม่หรือเปล่านะคะเนื่องจากบริษัทแม่เป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายพวกนี้ทั้งหมดแทนเรานะคะพี่เก่งก็บอกนั้นก็ต้องตามเอกสารเข้ามาเพื่อจะบันทึกบัญชีให้ครบนะคะประเด็นที่สำคัญก็คือว่าถ้าเอกสารการนำเข้านะคะไม่ได้เป็นชื่อเรานะคะเป็นชื่อบริษัทแม่หรือว่าอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของการนำเข้ามาที่ไม่ถูกต้องนะคะไม่ได้จ่ายอากรขาเข้าไม่ได้จ่ายเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้ก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของไม่สามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายได้นะคะยังไงก็ต้องตามเอกสารมาดูกันก่อนนะคะเพื่อจะได้ดูว่ามันสามารถที่จะมีทางออกหรือว่าสามารถที่จะทำเอกสาร support ได้หรือเปล่านะคะค่ะประเด็นต่อไปค่ะประเด็นที่ห้าค่ะก็มีประเด็นเรื่องของการตกแต่งออฟฟิศนะคะ ตอนที่เขาเริ่มเข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยเขาเขาเช่าตึกตัวนี้เสร็จแล้วนะคะได้มีการจ่ายค่าตกแต่งออฟฟิศนะคะทั้งเรื่องของการทำโชว์รูมโชว์สินค้านะคะทำออฟฟิศใหม่เพื่อจะเอาไว้รับรองลูกค้าทำห้องประชุมทำห้องทำงานรวมถึงทำห้องไลฟ์สดด้วยค่ะลูกค้ารายนี้มีการไลฟ์สดทั้งวันเพื่อขายของนะคะแล้วก็ทำให้ค่าใช้จ่ายในการตกแต่งสถานที่จ่ายไปประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทซึ่งเงินในการจ่ายก็จ่ายจากทางบริษัททางจีนมาทั้งหมดนะคะแล้วก็ในเรื่องของสัญญาการตกแต่งสัญญาที่ว่าจ้างผู้รับเหมาก็ไม่มีด้วยนะคะมีการโอนเงินจ่ายแต่ว่าไม่ได้หักให้จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีหลักฐานในเรื่องของสัญญาการตกแต่งด้วยพี่เก่งก็บอกให้ทางลูกค้านะคะลองร่างสัญญาย้อนหลังนะคะแล้วก็ทำหักให้จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลังด้วยซึ่งพวกนี้ค่ะเป็นประเด็นที่ลูกค้าต้องแก้ไขหลายเรื่องนะคะก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าเองก็ค่อนข้างจะปวดหัวกับงานเอกสารที่จะต้องทำเพิ่มเติมเพื่อ support ทางบัญชีเพื่อจะปิดงบรอบสามสิบเอ็ดธันวาคมหกหกให้ได้นะคะก็ทางพี่เก่งก็ได้แนะนำลูกค้าไปหลายๆเรื่องจะมีประเด็นอันนึงคือเรื่องของตัวด้านรายได้นะคะลูกค้ารายนี้ค่ะมีการหา Nominee มารับเงินนะคะเนื่องจากว่าตัวช่องทางการขายของลูกค้าผ่าน TikTok นะคะเดือนสิบเอ็ดก็เริ่มมีการขายที่ TikTok ยอดขาย สี่แสนกว่าบาทพอเดือนธันวาคมยอดขายพุ่งเป็นสี่ล้านกว่าบาทนะคะแต่ว่าเนื่องจาก TikTok นะคะยังให้เราเนี่ยต้องโอนเงินเข้าบุคคลไม่สามารถจะโอนเงินเข้าบริษัทได้เขาก็เลยหาคนที่เป็น Nominee ขึ้นมารับเงินแทนนะคะซึ่งในกรณีนี้พี่เก่งก็แนะนำว่าถ้าเราเอาบุคคลธรรมดามารับเงินนะคะเนื่องจากเงื่อนไขของ TikTok นะคะเงินทั้งหมดที่บุคคลคนนี้รับต้องโอนเข้าบริษัททั้งหมดนะคะเพื่อเป็นการโอนเงินรายได้ทั้งหมดมาเข้าฝั่งบริษัทแล้วบริษัทเองก็จะรับรู้รายได้ตรงนี้ตาม report ของยอดขายของ TikTok นะคะส่วนเรื่องของด้านรายจ่ายต่างๆที่ TikTok เขาหักไม่ว่าจะเป็นค่าโฆษณาหรือว่าค่าขนส่งค่าธรรมเนียมทางการเงินหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่ TikTok หักก็ต้องหาใบเสร็จรับเงินจากทาง TikTok มาบันทึกบัญชีด้านรายจ่ายด้วยนะคะอันนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องนึงที่ลูกค้าก็ต้องแก้ไขด้วยนะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันค่ะเงินที่อยู่ในบัญชีของ Nominee ท่านนี้ก็ยังอยู่ที่บัญชีเดิมอยู่นะคะยังไม่มีการโอนกลับมาที่บริษัทเงินตรงนั้นก็เอาไปใช้จ่ายบางส่วนแล้วด้วยนะคะทั้งด้านรายได้ทั้งด้านรายจ่ายที่ต้องมีการทำเอกสารขึ้นมาเพิ่มเติมมากมายเลยนะคะรวมถึงอีกประเด็นหนึ่งค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตหรือค่าใช้จ่ายออฟฟิศต่างๆที่เขาเอาไว้ run ธุรกิจนะคะก็แทบจะไม่ได้เก็บบิลใบเสร็จไว้เลยนะคะก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะมีค่าซื้อปรินเตอร์นิดนึงมีค่าซื้ออุปกรณ์นิดๆหน่อยๆซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันไม่มีบิลมาบันทึกบัญชีเลยนะคะพี่เก่งก็บอกไปว่าทางเราเนี่ยค่ะทางกรีนโปรเองทำบัญชีตรงไปตรงมานะคะเราบันทึกบัญชีตามเอกสารจะไม่มีการ make ค่าใช้จ่ายหรือว่า make เอกสารให้ลูกค้าซึ่งลูกค้าค่ะก็ถามพี่เก่งหลายครั้งในตอนที่ประชุมกันนะคะว่าทางกรีนโปรสามารถที่จะช่วยลูกค้านะคะทำเอกสารเพื่อจะหักกลบลบกันสำหรับตัวลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการสี่ล้านบาทให้หมดไปได้หรือเปล่านะคะพี่เก่งก็ยืนยันกับลูกค้าค่ะว่าเราไม่ทำนะคะเนื่องจากว่าเราเป็นนักบัญชี เรามีจรรยาบรรณเราทำงานตามมาตรฐานนะคะยังไงเราก็จะไปช่วยลูกค้าในลักษณะแบบนี้เราบันทึกบัญชีตามเอกสารที่เกิดขึ้นถ้าเอกสารตัวไหนมันพอที่จะทำเอกสาร support ภายในได้เราจะช่วยนะคะอาจจะทำเรื่องของใบรับรองแทนใบเสร็จหรือว่าทำเอกสารรายงานการประชุมรับรองขึ้นมานะคะหรือว่าถ่ายรูปประกอบเพื่อให้มันมีความน่าเชื่อถือในเอกสารในเรื่องต่างๆนะคะเพื่อให้สามารถมาบันทึกบัญชีในฝั่งของบัญชีแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายฝั่งสรรพากรได้แต่ลูกค้าเองก็พยายามจะให้เราช่วยเขาในเรื่องการ make เอกสารนะคะพี่เก่งก็ยืนยันว่าไม่ทำนะคะเคสนี้พี่เก่งก็แยกย้ายกับลูกค้าหลังจากที่มีการ consult กันไปเกือบสามชั่วโมงนะคะก็พอมาอีกสองวันต่อมาค่ะลูกค้ารายนี้ก็ยังโทรกลับมานะคะว่าทางกรีนโปรจะสามารถช่วยเขาเรื่องทำเอกสารได้หรือเปล่าเพื่อให้มีรายการไปบันทึกบัญชีแล้วก็ไปหักกบลบกันกับไอ้ตัวเงินลูกหนี้กรรมการสี่ล้านบาทของเรื่องทุนจดทะเบียนนะคะทีนี้ลูกค้าก็บอกว่าถ้าทางกรีนโปรไม่ช่วยนะคะเขาก็จะยกเลิกสัญญาแล้วไม่ทำบัญชีกับเราไปหาที่อื่นทำนะคะพี่เก่งก็ตอบลูกค้าไปว่าไม่ทำนะคะก็ยืนยันว่าไม่ทำแล้วก็พี่เก่งก็คืนงานลูกค้าคืนเงินลูกค้ารายนี้ไปแล้วด้วยนะคะอันนี้ค่ะพี่เก่งอยากจะเล่าเคสนี้สู่พวกเราฟังนะคะเนื่องจากทางเรานะคะทางกรีนโปรแล้วก็นักบัญชีของพวกเราทุกคนที่อยู่ในบริษัทกรีนโปรนะคะเราเป็นนักบัญชีเรามีจรรยาบรรณเราทำงานตามมาตรฐานทั้งงานทำบัญชีและงานสอบบัญชีนะคะถ้าลูกค้ามองว่านักบัญชีทำทุกอย่างได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ลูกค้าเข้าใจผิดนะคะเราทำงานอยู่บนเอกสารตามกรอบตามสิ่งที่ลูกค้าต้องเป็นคนให้ข้อมูลเรานะคะเราไม่สามารถที่จะไปทำข้อมูลเพื่อจะไป support ข้อมูลที่มันผิดๆหรือว่าไม่ตรงตามความเป็นจริงนะคะอันนี้พี่เก่งก็อยากจะแชร์กับพวกเราทุกคนในลักษณะแบบนี้นะคะเคสนี้ค่ะพี่เก่งก็รู้สึกเสียใจนะคะกับที่ลูกค้ามองนักบัญชีอย่างเราในรูปแบบของลักษณะแบบนี้นะคะมองเราไม่มีคุณค่าในวิชาชีพนี้เลยนะคะพี่เก่งก็อยากให้พวกเราทุกคนช่วยกันทำวิชาชีพบัญชีให้มีศักดิ์ศรีนะคะมีมาตรฐานในการทำงานมากขึ้นลูกค้าจะให้เราไปช่วยทำอะไรในสิ่งที่ผิดๆเราก็ไม่ควรทำนะคะค่ะเคสนี้พี่เก่งก็อยากจะแชร์กับพวกเราประมาณนี้นะคะก่อนจบนะคะพี่เก่งขอฝาก service ของทางกรีนโปรไว้นิดนึงนะคะทางกรีนโปรมี service เกี่ยวกับเรื่องของงานทำบัญชีงานสอบบัญชีงานวางแผนภาษีนะคะงานวางระบบบัญชีรวมถึงเรื่องของการขอใบอนุญาตต่างๆด้วยนะคะรวมถึงเรื่องของโปรแกรม อี อาร์ พี เราก็มีเช่นกันค่ะค่ะก็พี่เก่งก็ขอฝาก service ของพี่เก่งไว้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้พี่เก่งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ